ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ธุรกิจโรงแรมของครอบครัวที่เปิดมานานกว่า สามสิบสี่ ปี ทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลย แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดวิกฤตที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน เข้ามาผลักให้ธุรกิจที่เหมือนเป็นมรดกของครอบครัวเนี่ยไปอยู่บนปากเหวของการล้มละลายเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวการพลิกฟื้นของโรงแรมอลิซาเบธครับ วิกฤตที่ว่าเนี่ยก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ ผลกระทบมันรุนแรงมาก จนทำให้จำนวนลูกค้าที่เข้าพักในโรงแรมลดลงเหลือศูนย์คนถ้วนๆครับ ใช่แล้วครับ เลขศูนย์เลย ไม่มีแม้แต่คนเดียว แล้วพอไม่มีลูกค้าเนี่ยรายได้ก็เป็นศูนย์ถูกไหมครับ แต่รายจ่ายนะสิ ยังวิ่งอยู่ทุกวัน ผลลัพธ์ก็คือตัวเลขขาดทุนที่น่าตกใจมาก ติดลบไปถึง ยี่สิบหก ล้านบาท ซึ่งนี่คือหนี้ก้อนแรกในประวัติศาสตร์ สามสิบสี่ ปีของโรงแรมเลยนะครับ ในจุดที่มันมืดแปดด้านขนาดนั้น นี่คือคำพูดของคุณเปาสุรกิจเมธานุกิจทายาทรุ่นที่ สอง ที่ยอมรับเลยว่าความคิดที่จะยอมแพ้แล้วก็ปิดตำนานของครอบครัวลงเนี่ย มันแวบเข้ามาในหัวจริง ๆ เป็นความรู้สึกที่แบบโคตรจะหนักเลย คำถามสำคัญเลยก็คือ ท่ามกลางวิกฤตที่ทุกอย่างเป็นศูนย์ แถมยังมีแต่หนี้สินแบบนี้ พวกเขาจะหาทางรอดได้ยังไงกัน แล้วอะไรล่ะที่จะเข้ามาช่วยฉุดธุรกิจครอบครัวนี้ ให้กลับมายืนได้อีกครั้ง แล้วคำตอบที่ได้มาเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบไม่มีใครคาดถึงเลย ไม่ใช่แผนการตลาดหรูๆ ไม่ใช่เงินลงทุนก้อนใหม่ แต่มันคือเมนูอาหารธรรมดาธรรมดาที่อยู่ในครัวของโรงแรมมา สามสิบ กว่าปีแล้ว นั่นก็คือราดหน้าครับ คือก่อนจะมาเจอทางสว่างเนี่ยเขาก็ลองผิดลองถูกกันมาก่อนนะ ตอนแรกสุดเลยเนี่ยเริ่มจากทำข้าวกล่องทั่วๆไป ขายแบบ Delivery แต่ผลลัพธ์คือขายได้แค่อาทิตย์ละกล่องเดียว โอ้โห แต่จุดเปลี่ยนมันมาตอนที่เขาลองโพสต์ขายราดหน้าในกลุ่ม Facebook ของคนแถวบ้าน ทันใดนั่นเอง บูม ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ ยอดขายพุ่งไปถึง ยี่สิบ กล่องภายในชั่วโมงเดียว แล้วนั่นมันแค่จุดเริ่มต้นเองนะ คือมันโตแบบก้าวกระโดดเลย จากหลักสิบกลายเป็นหลักร้อยต่อวัน จนถึงช่วงที่พีคสุดๆ เนี่ย เขาต้องทำราดหน้ามากถึงวันละ เจ็ดร้อย จาน คือมันเยอะจนต้องดึงพนักงานจากแผนกอื่นมาช่วยกันผัดช่วยกันเสิร์ฟเลยล่ะครับ เอ๊ะแล้วราดหน้าจานนี้มันมีดีอะไรทำไมคนถึงติดใจกันขนาดนั้น อย่างแรกเลยคือสูตรครับ เป็นสูตรกวางตุ้งแท้ๆ ที่อยู่กับโรงแรมมา สามสิบ ปีแล้ว มีทีเด็ดตรงเส้นที่เขาเอาไปทอดจนกรอบ ไม่เหมือนใครจริง ๆ แล้วก็ไม่ใส่เต้าเจี้ยวด้วยทำให้รสชาติมันกลมกล่อม แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความคุ้มค่านี่แหละครับ ให้เยอะวัตถุดิบชิ้นใหญ่ ๆ ในราคาที่จับต้องได้ แต่แน่นอนว่าของดีอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่พอนะครับในยุคนี้ คุณเปาที่เป็นผู้บริหารเนี่ยสุดยอดมาก คือเขาลงมาลุยเองเลย จากผู้บริหารกลายมาเป็น TikToker ทำคอนเทนต์รีวิวทุกซอกทุกมุมของโรงแรมด้วยตัวเอง วันละหนึ่งคลิป แปด เดือนทำไป สองร้อยสี่สิบ กว่าคลิป ทั้งหมดก็เพื่อจะเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้จักโรงแรมมาก่อนนั่นเอง ทีนี้อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่โชคดีหรือเปล่า บังเอิญไปเจอเมนูเด็ดพอดีหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ใช่ครับ สิ่งที่เรากำลังจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ย มันคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ทรงพลังมาก ซึ่งเราจะมาถอดรหัสไปพร้อม ๆ กัน สิ่งที่โรงแรมอลิซาเบธทำเนี่ยในวงการธุรกิจเขามีชื่อเรียกเท่ๆของมันนะเขาเรียกว่านวัตกรรมโมเดลธุรกิจหรือ business model innovation คือมันไม่ใช่แค่การออกสินค้าใหม่มาขายเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีที่ธุรกิจสร้างและส่งมอบคุณค่าให้ลูกค้าแบบทั้งระบบเลย เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันครั้งใหม่ อ่ะ เรามาดูกันชัดๆ ใน สี่ แกนหลักนี่เลยนะครับ เขาเปลี่ยนตั้งแต่ who หรือลูกค้า จากเดิมที่เป็นนักท่องเที่ยวก็หันมาจับคนในพื้นที่แทน เปลี่ยน what คือคุณค่าที่มอบให้ จากการขายห้องพักก็มาขายประสบการณ์เรื่องอาหาร เปลี่ยน how หรือวิธีการ จากที่นั่งรอคนเดินเข้ามาเฉยๆ ก็ลุยตลาดออนไลน์ทำ Delivery และสุดท้ายก็เปลี่ยน why หรือที่มาของรายได้ จากค่าห้องก็กลายเป็นค่าอาหาร เห็นไหมครับว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับตัวเล็กๆน้อยๆมา แต่มันคือการปฏิวัติโมเดลธุรกิจของตัวเองเลย และไอ้หลักการนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยนะครับ บริษัทใหญ่ๆ ระดับโลกเขาก็ใช้กันมาแล้วทั้งนั้น อย่าง Netflix ที่เปลี่ยนจากการส่งแผ่น ดี วี ดี ทางไปรษณีย์มาเป็นสตรีมมิ่งที่เราดูกันทุกวันนี้ หรือ Airbnb ที่แบบไม่มีโรงแรมของตัวเองสักห้อง แต่กลายเป็นแพลตฟอร์มที่พักที่ใหญ่ที่สุดในโลก สิ่งที่โรงแรมอลิซาเบธทำก็คือการใช้กลยุทธ์เดียวกันนี่แหละครับ แต่ทำในสเกลของตัวเอง คือราดหน้าแค่จานเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนอนาคตของโรงแรมนี้ไปเลยจริง ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่เมนูอาหารอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นแบรนด์ใหม่ เป็นหัวใจดวงใหม่ของธุรกิจเลยก็ว่าได้ แล้วผลลัพธ์ที่ได้กลับมานี่มัน โอ้โห พลิกโฉมทุกอย่างไปเลย อย่างแรกเลยคือปลดหนี้ ยี่สิบหก ล้านบาทได้สำเร็จ อันนี้คือสุดยอดแล้ว แต่ยังไม่หมดนะครับ โรงแรมกลายเป็นจุดหมายของนักกิน ดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ที่เด็กลง แถมยังดังจนสื่อมาทำข่าว ถึงขั้นได้เป็นโลเคชั่นถ่ายหนังดังอย่างธี่หยดด้วย แล้วเขาก็ไม่หยุดแค่นี้นะครับ แพลนในอนาคตคือจะต่อยอดความสำเร็จนี้ไปอีกกำลังจะไปเปิดร้านราดหน้าเดี่ยวๆตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็เอากำไรที่ได้เนี่ยกลับมาค่อยๆรีโนเวทโรงแรมให้มันทันสมัยมากขึ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันให้บทเรียนที่ทรงพลังมากๆเลยนะ ว่าแม้ในวิกฤตที่มันดูเหมือนจะมืดมนที่สุด ก็อาจจะมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่เสมอ หัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้พวกเขาผ่านมาได้เนี่ย ผมว่ามันคือจิตวิญญาณของนักสู้นี่แหละ ที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่ผู้ก่อตั้งเลย มันคือคำสั้น ๆ แต่ทรงพลังมากครับ สู้ไม่ถอย ไม่ย่อท้อ เรื่องของราดหน้าโรงแรมอลิซาเบธเนี่ยมันสอนให้เรากลับมามองดูตัวเองเหมือนกันนะ ว่าบางทีของที่มีค่าที่สุดมันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แต่เราแค่มองข้ามมันไป เป็นสินทรัพย์ที่ซ่อนเร้นอยู่ รอวันที่จะถูกค้นพบคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันก็คือ แล้วสินทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจของแต่ละคนล่ะครับ คืออะไร